สวัสดีค่ะ วันนี้ เรา มาถึงพิจิตรกันแล้ว เรามาดูปลาเอ่อปลาแรดขายไงคะ โลละร้อยหกสิบ อืม โลละร้อยหกสิบใช่ไหมโอเค เดี๋ยวมาดูค่ะ โลนึงมันได้กี่ตัวคะ สามตัว สองตัวเหรอคะ อ๋อ โลละร้อยหกสิบนะคะปลาแรด เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วปลาหมอล่ะคะ ปลาหมอปลาสลิดโลละสองร้อยอ๋อ โอเค แล้วปลาช่อนล่ะคะ ปลาแช่ปลาช่อนสองยี่ปลาดุกร้อยยี่สิบนะคะ ตลาดนัดเทศบาล อยู่ติดกับห้างชัยพงษ์นะคะ อุ้ยเม็ดบัวแกะแล้ว
อะไรจ๊ะ
โลขายไงอะคะ
ถุงละห้าสิบจ้ะ
ถุงละห้าสิบอ่อนหรือแก่เอ่ย
อ่อนจ้ะ
อ่อน เอาไหม กินเป็นไหม เขากินไม่เป็น
หวานเจี๊ยบ หรอ
เออ อยากได้อ่ะ เอา เอา เอาถุงนึงค่ะ
จ้ะ
เนาะ
กินได้เลย
ค่ะ อันนี้ อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนั้นยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบ เอาอันนี้แล้วกันจ้ะ ค่ะ อลิส อุ้ยปลาไหล แป๊บหนึ่งนะคะอ๋อแล้วแบบทำแล้วอะคะ
แล้วก็สองร้อย
ทำแล้วก็สองร้อยเหมือนกัน อ๋อ เอา เอาให้หนูครึ่งโลค่ะ ครึ่งโลก็เยอะอยู่เนาะ แล้วปลาช่อนล่ะคะ
ปลาช่อนโลร้อยห้าสิบจ้ะ
อืม โลละร้อยห้าสิบ อันนั้นปลาไหลเป็นๆตัวเล็กอยู่ ปลาไหลนาใช่ไหมคะ ปลาไหลนา เป็นก็ร้อย เป็น เป็นก็โลละสองร้อยค่ะ อันนี้แบบทำแล้วก็โลละสองร้อยเหมือนกัน อ่ะ จ้ะ โอ้ร้อยหนึ่ง ครึ่งโลเยอะมากเลยนะ เขาหั่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้ปลาช่อนโลละร้อยห้าสิบเหลืออยู่ตัวเดียวดำเป็นปีเลย เดี๋ยวเรามาดู จ้ะ เดี๋ยวเรามาซื้อปลานี่ ปลาแรด ข้างในมีปลาขายอีกไหมอ่ะ ไม่มีใช่ไหม เดี๋ยวซื้อปลาแรดไป เดี๋ยวรอตังทอนแป๊บนึงนะคะ โอเคจ้ะ ซื้อปลานี่ไปก่อน ซื้อปลา
ธรรมดา
อันนี้ปลาอะไรขูดนะคะ ปลา เอา ปลาแรด เอ้า ปลาหายไปไหนตัวนึงแล้วอ่ะ เขาเอาไปแล้ว โอ้ ปลาแรดอ่ะ
แต่ตัวล่ะ
มันถึงโลยังเอ่ย มันเกิน อ่ะลองลองชั่ง
แขนก็ไม่ดีนะเสียวไหล่เสียวไหล่
ฮะ อ๋อ
โลครึ่ง
โลครึ่ง ลองเอาไอ้นี่ออก โอ้ เห็นไหม
ไม่พอ
เออ เอามันใหญ่มากเลยอ่ะ
เนื้อเยอะ
อ่ะ
แล้วไหนมีแต่เนื้อ
อ่ะ จ้ะ เอาหมดนี้เลย เท่าไหร่จ๊ะ โลเท่าไหร่
โลร้อยหกสิบ เก้าสองร้อย
อันนี้โลสี่เหรอ
โลครึ่ง
ทำไมฝั่งนี้โลสี่อ่ะ
ทางนี้มันเท่ามันพอดี
<laughs> อ๋อเหรอ
จ้ะทางโน้นไม่ได้มันไม่ได้เท่า
อ๋ออ่ะ โลครึ่ง อ่ะ โลครึ่งรวมเป็นเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยโลละร้อยหก
แล้วแล้วอันนี้ล่ะคะ
เท่ากันจ้ะ
อ๋อ โลครึ่ง
ร้อยแปดสองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบจ้า ปลาแรดแดดเดียว
นี่มันมีแต่เนื้อ
ใช่ เนื้อเยอะมากเลย
แต่ตะเกียบไปตัว
อืม โอนได้ไหมคะ
ไม่มี
ไม่รับโอนใช่ไหม เงินสดหนูจะหมดแล้ว
วัดหลวงก็ให้
นี่เราได้มาแล้วปลาแรดโอ้โหผักบุ้งฝอยน่ากินมากเลยอ่ะ เอาไปแกงไหม เดี๋ยวเราไปข้างในกัน อันนี้มีหมู มีปลาดุกย่าง นี่ปลาดุกย่าง อันนี้กินขนมไหมลูก เอาไหมอ๋อรสรสลูก เนื้อปลากายโลละสองร้อยแปดสิบทอดมัน อันนี้ร้านผัก อืม ตลาดเงียบๆนะคะ เออ นี่มาดูตรงนี้ มีกบ ปลาดุก อืม เราจะมาล่าหาปลาช่อนกัน
หาแม่ก็สวย
ปลา เอาปลาไหม ได้ปลาแรดมาแล้วจ้า ไหนอ่ะ ไปดูข้างนอกก่อน ข้างนอกมีอะไร อุ้ยอลิสแต่ปลาหนักมากเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวเรามาซื้อผัก ผักสดๆกันเลยจ้า มา เราเข้ามาซอยนี้นี่กัน อืม ซอยนี้จะเป็นร้านกับข้าวสำเร็จ เอาไหม กินไหมลูก เคพับไก่ อ๋ออันนี้ไปถ่ายวิดีโอ เคพับ เคพับ นี่เอาไป
วีโอทีดิ
เร็ว ถ่าย
ยูยู ยูเทปวีโอน้องกับเคบับเนี่ย
นี่ เออ <laughs>
อ๋อเขาบอกว่าหนูจะถ่ายแล้วก็ลงอะไรก็ได้
เอาไหม อ๋อ โอเคจ้า
น่ารักไหมสวยนะ
เดี๋ยวไปติดตามดูได้นะคะ ที่เพจสรรหาพากินพาเที่ยวค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ใหม่ค่ะ เอฟ ซี ใหม่ อันนี้ทอดมันอะไรอะคะ
ทางหัวปี
ทอดมันหัวปีสุกหรือยังเอ่ย
แล้วคือเลยอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวมาดูใหม่จ้ะ ทอดมันหัวปี ยังไม่มีอะไรขายเลย เพราะว่ามันยังไอ้นี่อยู่เลย นี่ไงที่เราเคยมาซื้ออะไรจำได้ไหมที่เขาขายเป็นแพ็คๆอะ ลิจำไม่ได้แล้วหลายปีแล้วไม่ได้มาพิจิตร อันนี้อะไรอะไส้กรอกทอด ลูกคิด มาลูกยี่สิบกินไหมลูก โรตี ขนมครก อันนี้ข้างในจะเป็นอาหารแพ็คอะ ที่เป็นแพ็คๆอะ ฮะ นี่หมูก็จะฮะ ซื้ออะไร ซื้อไปทำไมอะ จะกินเหรออ่ะไป ซื้อไปไม่เยอะนะ เอ้ยมันคนละร้านกันหรือเปล่าอ๋อร้านเดียวกัน ใช่ ไป ตึ้งตึง นี่ มีอาหารแช่แข็งเต็มเลย มีปลาดอรี่ มีไก่จ้อ สันนอกสันในไก่ นี่ นี่ก็มี ฟองเต้าหู้ซีฟู้ดแปดสิบเก้าบาท เฟรนช์ฟราย ปูอัดก็มี ไหนอ่ะ อันนี้ไม่ได้มีเป็นแพ็คเหรอ เป็นแพ็คหมดแล้วเหรอ อันนี้เนื้อหมู อันนี้ไส้ขม นี่ อันไหนลูก หมูสไลด์สามมิล สามชั้นนู่นนี่นั่น เอามา มาแวะซื้อกันได้นะคะ เสร็จ ยังไม่สุก อ่ะโอเคครับ เอา อันนี้สุกหรือยังเอ่ย
ทำได้เลยค่ะ
อ่า โอเค ขายยังไงคะ
ห้าสิบบาทค่ะถ้าใส่ชีสก็เจ็ดสิบบาทเพิ่ม
อ่ะ อ๋อ เอาเคพับธรรมดาไม่ใส่ชีสจ้า
ค่ะอัน
เอาเอาอันนึงค่ะ
วันมอง
Where you tell her she can I cut in case she can make video.
อ๋อ เขาบอกว่าให้ไปฝั่งนู้น แล้วถ่ายมาแล้วจะ เห็น
You ask her she Facebook give her dollar.
เขาบอกว่าทำเฟซบุ๊กส่งดอลลาร์ไหมอะไรก็ถามทำพี่ได้ทำไหม
เอา Facebook ก็ทำ
ทำ
Dollar.
YouTube ก็ทำ
make make ทำ
ทำ
make make
Yeah, how much how much dollar for one month Facebook give her?
เขาบอกหนึ่งเดือนพี่ได้เท่าไหร่
หนูเพิ่งเริ่มทำหนูยังไม่ได้เลย
อ๋อเพิ่งเริ่ม part time
ยังไม่ถึงเดือน
Hmm, you say
part time
ใช่ ใช่
Facebook give me dollar. I
เขาได้แล้วเขาได้แล้ว
แล้วอันนี้ รอได้เท่าไหร่
huh?
ได้เท่า ไหร่อ่ะ
How much you have
เออไหนเราเรามาแลกกดติดตามกันได้ไหมอ่ะ <laughs> เออ
ได้ค่ะเพราะเพื่อนเขาเยอะ
อ๋อ โอเค
เพื่อนอยู่ที่บ้านเขา
อ่า
อ่าวางได้ครับพี่
อันนี้ขอฝากหน่อยนะขอวางหน่อยนะ
อ่าอ่า วางได้วางได้
มีปลา
อ่าอ่าวางได้
ปลาไหล
ปลาไหล เอ่อ อันนี้ปลาแรดแดดเดียว
ผักปลาช่อน
ขาดปลาช่อนแล้วแล้วก็ผัก อันนี้เอาอะไรลูก อันนี้ไก่ทอดไหม ไก่ทอดเบื่อหรือยัง อุ้ยน้ำสับปะรดอยากกินน่ะ เอาน้ำสับปะรดแก้วหนึ่งจ้า หากินยากนะ อ๋อทอดมันใช่ไหมคะ
ทอดมันหมูเด้งค่ะ
อ๋อหมูเด้งหมูเด้งไม่เอาค่ะเอาเอาน้ำสับปะรดจ้ะเท่าไหร่เอ่ย
หมูเด้งนะคะ ได้ครับแป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เท่าไหร่คะ เดี๋ยวตรงนู้นมันมีทอดมันหัวปีด้วยเดี๋ยวเราไปซื้อทอดมันหัวปีกัน
รถรถ
รถระวังรถนะคะ อ๋อใส่หมูเด้ง หมูเด้งเด้งเด้ง
หมูเด้งล้วนๆเลยค่ะ
อ๋อ เท่าไหร่คะ
เป็นน้ำสับปะรดปั่นนะ
ยี่ห้าค่ะสับปะรด
ไม่ปั่นนะหนูไม่เอาปั่น
อ๋อไม่ปั่นมันจะเข้มข้นนะ เข้มข้นหน่อยนะ
อ๋อเหรอ
ถ้าคนสำหรับคนชอบกินก็ไม่เป็นไร
อ่าอ่าอ่าปั่นก็ได้จ้ะเท่าไหร่คะ
ถ้า ปั่นมันจะกลมกลืน
อ๋อ
ถ้ากินสับปะรดไม่มีใครช่วยกินนะ
ไม่เป็นไรเท่าไหร่คะยี่ห้าใช่ไหม
ถ้าแม่ถ้าแม่กินสตรอเบอรี่หนูช่วยกินนะ
จ้ะ
ไม่เอาไม่อยากกินน้ำสับปะรดหามันหากินยากไงน้ำสับปะรดอ่ะ ไม่มีใครเขาทำกัน
สดๆไม่มีใคร
อืม
น้อยมากเอองั้นก็เอาไอ้กินโชมาใส่แต่อันนี้ไม่ใช่
อืม
นี่ปรุงแต่งสุกแล้วก็ผลไม้ค่ะ
หอม กลิ่นสับปะรดชื่นใจรุ่นอันนั้นปลาอะไรไม่รู้ป่ะ ปลาวง แต่ละยี่สิบบาท ตลาดเขาเพิ่ง แม่ค้าเพิ่งมาเนาะ
แม่ค้าก็เริ่มมาแล้ว
ใช่ น้ำสับปะรดหากินยากนะสับปะรดปั่น ที่ตลาดเทศบาลข้างข้างห้างชัยพงศ์ ตลาดสดเทศบาลจังหวัดพิจิตร
ทอดมันอร่อยกินได้กินได้ ลองลองลองให้ชิม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ให้ชิมดู
จ้ะไม่เป็นไรค่ะ ไก่ทอดเอาไก่ทอดไหมไก่ทอดใช่ไหม อ่ะไปเอาไก่ ไปซื้อไก่ทอด เดี๋ยวจะไปทอดปลาปลาแรดด้วยซื้อปลาแรดมา อืม
หอมไหม
หอมชื่นใจ
หอมค่ะ
ใช่ค่ะหอมชื่น
นี่รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มอยู่ในนี้หมด
อืม ไหนขอชิมทอดมันหน่อย
ได้ค่ะชิมเลยหมูเด้งล้วนๆเลยค่ะ
จ้ะ อ่า อืมอร่อยนะ
แต่นะรสชาติบอกแล้วอร่อยค่ะ อร่อยลองดูดินะ
อืม หอมไหม
อร่อยนะ
อืม อืม เขาบอกอันนี้อร่อย ขอบคุณค่ะ อุ้ยอร่อยจริงๆอ่ะ เราไปกันต่อเลย มา อืมปลา วงละยี่สิบห้าบาท
รับเท่าไหร่ดีจ้า
อืม เอาปลาไปไหนอะ ถามไหม ไม่เอาใช่ไหม ฮะ
เฮ้ยซื้อกลับไปกินบ้านได้
กล้วยเล็บมือนางเท่าไหร่คะ หวีละยี่สิบห้าบาท
อันนี้เล็กกว่า
อืม อืม แต่ที่บ้านยังไม่หมดเลยนะ เออ
ไปสองวงแล้วนะ
หาไปสองวง